เดินหน้าแจกทองอย่างต่อเนื่องเป็นครั้งที่ สี่ กับแคมเปญเคอรี่แจกทองทุกสัปดาห์ ส่งปุ๊บมีสิทธิ์ปั๊บได้ทั้งผู้รับและผู้ส่ง โดยบริษัท KerryExpress ประเทศไทยจำกัด ที่ได้รับการตอบรับอย่างล้นหลาม จากผู้รับพัสดุทั่วประเทศ ที่ใช้หมายเลขพัสดุลงทะเบียนใน LINE Official Account KerryExpress เพื่อลุ้นสร้อยคอทองคำ
ครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่ สี่ แล้วนะคะ กับแคมเปญเคอรี่แจกทองทุกสัปดาห์นะคะ ส่งปุ๊บมีสิทธิ์ปั๊บได้ทั้งผู้รับและผู้ส่งนะคะ ต้องขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่ร่วมมือและก็สนับสนุนอย่างดีมาโดยตลอดนะคะ ยังไงเรายังมีเวลาลุ้นทองกันอีก สอง อาทิตย์นะคะ โดยเฉพาะช่วง สิบสอง สิบสอง ที่กำลังจะมาถึงนี้ส่งกันเข้ามาเยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
ร่วมลุ้นรับสร้อยคอทองคำได้ตั้งแต่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง